ไม่อยากให้ลูกลำบาก สอนลูกอย่างไรให้เป็นเศรษฐีใช้เงินเป็น ไม่ให้ตกเป็นทาสของเงิน ในปัจจุบันนี้พ่อแม่มักจะสอนให้ลูกๆตั้งใจเรียน เรียนให้ได้เกรดดีๆ พอเรียนจบก็หางานทำแล้วให้ได้เงินเดือนเยอะๆ เพียงอย่างเดียวไม่ได้แล้ว แต่พ่อแม่นั้นจะต้องรู้จักสอนให้ลูกใช้เงินเป็นอีกด้วย แล้วเราจะสอนลูกอย่างไรให้เป็นเศรษฐี มีเงินเลี้ยงตัวเอง และเลี้ยงพ่อแม่ได้ พ่อแม่ควรจะเริ่มปลูกฝังลูกอย่างไรดีนั้น หากเรามองย้อนไปเมื่อ สิบ ปีที่แล้ว ต้องยอมรับว่าเทคโนโลยีและอินเทอร์เน็ตยังไม่เข้าถึง การจับจ่ายใช้สอยเลยไม่สะดวก เศรษฐีเขาสอนลูกอย่างไร หนึ่ง สอนให้รู้จักสินทรัพย์ คนรวยจะสอนให้ลูกเราแยกออกว่า อะไรที่เป็นสินทรัพย์ เก็บไว้แล้วมี แล้วอะไรที่ไม่ใช่สินทรัพย์ เก็บเอาไว้แล้วราคาลดลง เพื่อที่จะได้รู้ว่าสิ่งที่ตนเองเก็บอยู่ในอนาคตจะมี สอนให้สร้างระบบการสร้างงานไม่ใช่เอาแต่หางาน เพราะว่าการสร้างงานให้เป็นระบบ มันสามารถเดินต่อได้ แม้กระทั่งเราไม่อยู่
ถ้าสอนให้ลูกทำแต่งานหมายความว่าสิ่งที่เราทำนั้นมันจะหมดไปสุดท้ายพอหยุดมันก็เป็นศูนย์ ถ้ามีระบบธุรกิจมันจะขยายตัวได้และยังเติบโตไปได้อีกเยอะ สุดท้ายมันจะหาเงินแทนเจ้าของได้ ตรงนี้แหละที่เป็นหัวใจของคำว่าธุรกิจระบบ ใช้เท่าไหร่ก็ได้ ขอให้มีเหลือและเอาไปลงทุนต่อ คนส่วนใหญ่มองว่าคนรวยมีเงินเยอะ ชอบซื้อของแพงและฟุ่มเฟือย แต่คนรวยเขาไม่ได้ใช้เงินที่มีอยู่ทั้งหมดอย่างเดียว แต่เขารู้จักหาเงินส่วนหนึ่ง และเอาเงินส่วนนั้นไปลงทุนต่อ ให้เงินมาทำงานเพิ่ม งอกเงยเพิ่มอีก สิ่งที่เศรษฐีสอนลูกไม่เริ่มจากการมีเงิน แต่เริ่มสอนจากการใช้เงินให้เป็นก่อน และสอนให้ลูกรู้จักการใช้เงิน ไม่ได้เริ่มจากการหาเงินเก่ง แต่ต้องเริ่มจากการใช้เงินเป็น พอใช้เงินเป็นก็จะเริ่มมีเงิน แล้วค่อยพัฒนาวิธีการหาเงินต่อไป แน่นอนว่าทุกคนสามารถจะกลายเป็นคนรวยได้ ถ้ารู้จักฉลาดในการใช้เงิน